จตุพรลั่นทักษิณอาจถูกหลอกกลับไทยวันที่ 10 สิงหาคมถ้าไม่ถึงสนามบินอย่าเพิ่งเชื่อ จตุพรลั่นทักษิณอาจถูกหลอกกลับไทยวันที่ 10 สิงหาคมถ้าไม่ถึงสนามบินอย่าเพิ่งเชื่อประเด็นใหญ่ที่น่าสุดใจอีกหนึ่งประเด็นในแวดวงการเมืองเห็นที่จะไม่พ้นทักษิณกลับบ้าน ที่หลายฝ่ายต่างจับตามองหลังจากทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศกลับเมืองไทยวันที่ 10 สิงหาคมนี้ จนคนสงสัยว่าจะกลับมาจริงไหมเกิดอะไรขึ้น มีเบื้องลึกเบื้องหลังดีลลับอะไรหรือไม่กลับมาแล้วจะโดนอะไรไหมแล้วการเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ล่าสุดในรายการโหนกระแสที่คราวนี้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้กลับมาทำหน้าที่ดำเนินรายการ คราวนี้เป็นการพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าวซึ่งได้มีการสัมภาษณ์ตู่จตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนซึ่งได้มาร่วมวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ หนุ่มกรรชัยพี่ตู่สัมภาษณ์หลายสื่อสิ่งหนึ่งที่พูดออกมายังไม่มั่นใจว่าท่านทักษิณจะกลับมาด้วยซ้ำจตุพรตราบใดที่ไม่เห็นนายกรัฐมนตรีทักษิณอยู่ที่สนามบินดอนเมืองก็อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าจะกลับจริง เพราะตลอดท่านพูดว่าจะกลับบ้านนับสิบสิบครั้งทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการเกิน20 ครั้งเสียด้วยซ้ำดังนั้นการประกาศของท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณทุกครั้งท่านไม่เคยทำตามคำประกาศแม้แต่เพียงครั้งเดียวฉะนั้นในรอบนี้ตราบใดที่ไม่เห็นตัวท่านนายกรัฐมนตรี ทักษิณตัวเป็นๆที่สนามบินดอนเมืองอย่าเพิ่งเชื่อ 100% หนุ่มกรรชัยถ้าเป็นอย่างที่ตู่พูดว่าอย่าไปคาดหวังว่าใช่หรือเปล่าถ้าไม่ได้กลับมาจริงๆการที่ท่านประกาศว่าจะกลับมาวันที่ 10 สิงหาคมคิดว่าท่านประกาศเพื่ออะไร จตุพร ณ วันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ากระแสจัดตั้งรัฐบาลแบบข้ามขั้วตระบัดสัตย์ ผิดคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนขณะหาเสียงเลือกตั้งว่าจะไม่จับมือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ และภูมิใจไทยรวมทั้งมีท่าทีว่าหลังรับไม้ต่อจากก้าวไกลถ้าดำรงความมุ่งหมายเดิม8พรรค ผลลัพธ์ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากคุณพิธาจนเกิดกระแสมิ้นช็อกไปช่วงที่ผ่านมา ความเชื่อต่างๆประชาชนก็ไปในทิศทางว่าจะข้ามขั้วข้ามขั้วก็ต้องแลกกับสิ่งที่เรียกว่าตระบัดสัตย์ มันใหญ่กว่า MOU นะทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลต่างให้สัญญากับประชาชนว่าจะจับมือกับใคร ไม่จับมือกับใครแม้แต่เรื่อง112ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยพูดเหมือนกัน แต่คนไปจำเฉพาะส่วนของพรรคก้าวไกลเท่านั้นท่ามกลางกระแสนี้ ไม่มีข่าวไหนมากลบหรือเฉลี่ยพื้นที่ข่าวได้ดีไปกว่าการกลับมาของนายกรัฐมนตรีทักษิณ หนุ่มกรรชัยจะบอกว่าโอกาสโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปถ้าจับขั้วข้ามขั้วสังคมส่วนใหญ่จะรับไม่ได้การที่ประกาศว่าคุณทักษิณจะกลับวันที่10เป็นการเบี่ยงเบนประเด็นเหรอ จตุพรเป็นการเฉลี่ยในพื้นที่ข่าวเพียงแต่ว่าเรื่องตระบัดสัตย์ทางการเมืองต่อให้ร้อยนายกรัฐมนตรี ทักษิณก็ไม่สามารถปิดความรู้สึกประชาชนในส่วนนี้ได้ ยกตัวอย่างในวันที่เพื่อไทยชนะแบบเบ็ดเสร็จวันที่กระแสสูงสุดท่านยังกลับมาไม่ได้แต่วันนี้คนที่ไม่เอาท่านยังไงก็ไม่เอาอยู่แล้ว สิ่งที่เคยรักท่านก็มาหารสองและไม่รู้ว่าจะหารไปอีกเท่าไรวันเวลาที่การเมืองก็ไม่เบ็ดเสร็จ ความรักประชาชนก็สูญหายความชังยังคงที่อยู่ดีอยู่ดีท่านประกาศว่าจะกลับมามันไม่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการเดินเกมนี้เพื่อเดินเข้าสู่อำนาจรัฐเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่ามันต้องแลกกับการล้มละลายเรื่องความน่าเชื่อถือหนุ่มกรรชัยจะบอกว่าเขามีการคุยกันไปแล้วเหรอ จตุพรถูกต้องมันมาตั้งแต่เรื่องบัตร2ใบแล้วเป็นกติกาที่พรรคเพื่อไทยถนัดที่สุดแล้วพลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณท่านจัดให้ต้องเอ่ยชื่อเลยแต่ผลการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามคิด ที่ผิดแผนคือพรรคก้าวไกลมาแรงแซงโค้งหนุ่มกรรชัยพี่ตู่บอกว่าจริงๆแล้วคุณทักษิณอาจถูกหลอกจากใคร จตุพรการต้มทางการเมืองมันมีทฤษฎีอยู่ว่าถ้าต้มตามความอยากจะประสบความสำเร็จ เช่นต้มว่าอยากกลับบ้านอยากเป็นรัฐบาลอยากอะไรก็ต้มอย่างนั้นฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกคนที่รู้จักนายกรัฐมนตรีทักษิณก็รู้ว่าท่านมีคุณสมบัติอยู่อย่างหูเบาปากเร็ว การตัดสินใจหลากหลายครั้งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดระยะเวลา หนุ่มกรรชัยถ้าท่านกลับมาจริงๆจะโดนอะไร จตุพรท่านก็ต้องติดคุกเพราะโทษจำคุก10 ปีนี้คดีถึงที่สุดคดีไม่มีอายุความเช่นไปติดแล้ว ท่านอายุ70ความจริงผมไปเจออดีตผู้อำนวยการรัฐวิสาหกิจที่ไปช่วยเหลือท่านในทางธุรกิจอายุ80แล้วยังติดคุกอยู่ทำเรื่องช่วยนายกรัฐมนตรีทักษิณก็ยังอยู่ข้างในนายกรัฐมนตรีทักษิณเมื่อติดคุก หนึ่งก็รอการอภัยโทษตามปกติคดีทุจริตเขาจะกักชั้นไว้ เช่นว่าชั้นกลางอาจไม่ได้เลยก็ได้ชั้นดีต้องได้1 ใน 4ก็อาจต้องได้1 ใน 5ซึ่งถ้าไปยื่นถวายฎีกาเฉพาะตัวตัวนายกรัฐมนตรีทักษิณสามารถยื่นถวายฎีกาเป็นการเฉพาะตัวได้ บุตรธิดาสามารถยื่นถวายฎีกาได้แต่ต้องมีคนไปยื่นถวายฎีกาคัดค้านในทางปฏิบัติกันอยู่แล้วชัดเจน การขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะตัวก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายรวมทั้งการไปขังคุกที่บ้านคนอื่นได้ แต่กับนายกรัฐมนตรีทักษิณคงไม่ได้แล้วยังมีคดีเหลือที่ท่านต้องไปขึ้นศาลใส่ชุดนักโทษไปขึ้นศาลที่เหลืออยู่1คดีในศาลฎีกา ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านต้องติดคุกอย่างน้อย3 ปีเศษใครไม่รู้ว่าคดีที่เหลือ1คดี จะลงโทษอีกเท่าไหร่แล้วให้รับโทษต่อกันหรือไม่ ดังนั้นนายกรัฐมนตรีทักษิณโดยหลักการติดคุกเฉลี่ย1 ใน 3ของโทษท่านมีโทษ10 ปีก็จะตก3 ปีเศษเศษหรืออาจได้มากกว่านั้น หรือกรมราชทัณฑ์บอกว่าเต็มที่แล้วให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลปกติแล้ว10 กว่าปีที่แล้วเขาเตรียมห้องไว้ให้ท่านผมติดคุกครั้งที่5เขาซ่อมแซมห้องกักกันโรค เขาก็ให้ผมไปนอนอยู่ห้องท่านทักษิณแต่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปท่านอาจมาอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ แต่ถ้าจะอยู่ข้างนอกต้องหาโรคที่ท่านเป็นแล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาท่านไม่ได้ท่านก็ต้องไปโรงพยาบาลตำรวจ หนุ่มกรรชัยสิ่งที่พูดคือสิ่งที่คุณทักษิณอาจคาดหวังว่าถ้ากลับมาแล้ว แต่อาจไม่มีอยู่จริงจตุพรติดคุกแล้วจะเอาอะไรอีกคุณหนุ่มหัวเราะ หนุ่มกรรชัยโดนหลอกแต่บอกไม่ได้ว่าใครหลอก จตุพรตลอดเวลาถ้าไม่โดนก็กลับมานานแล้วไง